สองศูนย์สามศูนย์ไปถึงศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจะมีความหมายของมันอยู่
เฮงโชคพนันผมต้องเอาคู่ไหน
เลขมังกรไง ในบึงเบอร์มีคู่เสียคู่นึงคือทิ้งเลยทะเบียนรถสองสี่สี่สองไปดูเดี๋ยวหาได้ล้านเดียวให้ตบเลยเลขนี้คือเลขเสน่ห์
เลขเสน่ห์
เสน่ห์แบบมนต์ดำยิ่งคนเจ้าชู้แล้วใช้นี่เหี้ยเลยแต่มันแพง
อืมอืม แล้วถ้าคุณ ถ้ามึงมีเลขนี้มึงห้ามไปบ่อนแน่นอนเลขไหนไม่ได้
เลขหนี้สินการเงินพังรั่ว
อ่า
ก็เจ๊งเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ai Forecast นะครับรายการที่จะพาทุกๆคนเนี่ยไปพูดคุยกับกูรูในวงการพนันหรือว่าวงการความเชื่อนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาเป็นกูรูในเรื่องตัวเลขนะครับเขาศึกษาเรื่องตัวเลขมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์มงคลทะเบียนรถมงคลอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเลขนะฮะและเขายังใช้ความรู้ของเขานะฮะในการช่วยเหลือคนในเรื่องของการเสริมดวงในทางตัวเลขอีกด้วยนะฮะเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไปเจอเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณนุ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ผมขอถามก่อนเลยว่าอะไรทำให้สนใจในเรื่องของตัวเลข
มันก็เริ่มจากความเชื่อก่อน
อ่า
สมัยก่อนเราก็เป็นคนเล่นใช่ไหม
ครับ
อันนี้พูดตรงๆเล่นแล้วก็เล่นหมดมันก็จะมีทั้งบอล
ครับ
อ่าหวย
ครับ
อ่าซึ่งอันนี้เกี่ยวกับตัวเลขตรงๆแล้ว
อ๋อเล่นหมดคือหมดทุกชนิด
หมดหมดทุกชนิด
ผมนึกว่าเล่นจนหมด
มาหมดด้วยเลยแหละ แล้วก็เคยมีไง
เออ
ทำให้มีไง
ครับ
แล้วก็รูเล็ตอ่ะที่มันเกี่ยวกับตัวเลขตรงๆใช่ไหมศาสตร์ของตัวเลขมันคือความเชื่อไงมันคือความเชื่อสมัยโบราณแล้ว
อ่า อ่าอ่า อืม ครับ
ซึ่งมันมาจากตำราเดียวกันตำราสมัยก่อนเลยพิชัยสงครามตำราที่เขาว่ากันตำราโหรหลวง
อืม
ก็จะมีกำหนดอยู่ว่าตัวเลขนี้คู่นี้หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ไปถึงศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจะมีความหมายของมันอยู่เพราะฉะนั้นคนสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
ครับ
หรือชื่อที่มีผลรวมตัวเลข
อืม
กอไก่ก็เท่ากับเลขหนึ่งพอรวมกันก็จะมีผลผลรวมมาในเน็ตในเขามีหมดมันก็มาจบที่ตำราเดียวกันความหมายเดียวกัน
อืม อ่า ก็ อ่ะก็คือทุกสำนักทุกอาจารย์เนี่ย
อ่ะ
ก็คือมาจากโหรหลวงเหมือนกัน
มันก็เออมันก็มาจากตำราจะถามว่าใครเป็นคนตั้งเนี่ยโอ้โหผมก็ย้อนมาไม่ถึงนะ
อืมอืม
แต่เป็นตำราไม่ใช่เป็นตำรา เดียวกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าไปเรียนสมาคมโหรประเทศไทยหรือไปเรียนตัวเลขมันก็จะเป็นตำราเนี้ยคู่เนี้ยความหมายคืออะไรคู่นี้ความหมายอะไรเลขคู่นี้ดีคู่นี้เสียนอกจากจะเป็นทางฝั่งจีน
อ่า
จะมีอีกแบบหนึ่งเช่นคนไทยเนี่ยทุกตำราเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์มงคลหรือชื่อนามสกุลหรือใดๆหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืมไม่ดี
ดี
ดี
ดีมากด้วย
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ดีมากด้วยหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สองสองสี่ดีหมด
อืม
โดยเฉพาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งคนไทยถือว่าดี
ครับ
ตำราไทยชื่อนามสกุลหรือว่าตัวเลขถือว่าดี แต่ถ้าเป็นจีนฮ่องกง หนึ่งสี่สี่หนึ่งจะเฮี้ยทันทีเฮี้ยมากเลย
สี่ก็คือซีตายหรือเปล่าเกี่ยวไหม
มันรวมคู่หนึ่งสี่เลยสังเกตดูนะฮะถ้าคุณไปฮ่องกงคุณขึ้นลิฟต์จะไม่มีชั้นสิบสาม สิบสี่ สิบสามเนี่ยเขาอ้างอิงจากฝรั่งด้วยเป็นสากลเพราะว่าตอนนี้โลกมันเปิดกว้างมันก็รับนักท่องเที่ยวสิบสามเนี่ยก็ถือเป็นสากลว่าลิฟต์จะไม่มีชั้นสิบสาม
อ่าอ่า ครับ
เพราะจะข้ามไปเลยเป็นสิบสอง สิบสอง เอ ก็ว่าไปหรือสิบสองเป็นสิบสี่เลยแต่จีนฮ่องกงเนี่ยจะเป็นสิบสองไปสิบห้าเลย
อืม อืม อ๋อไม่มีทั้งสิบสามสิบสี่เลยก็คือสรุปเนี่ยก็จะมีตำราไทย
ใช่ อ่า
แล้วก็มีฝั่งจีน
ตำราต่างประเทศอ่ะมันไม่เหมือน
แล้วก็มีสากลก็คือเป็น
ใช่ใช่
ทางยุโรป
ใช่
แต่ว่าพวกสากลเขาก็ไม่เคร่งอะไรมากใช่ไหมครับ
เขาก็ไม่เข่งอะไรมากแต่สิบสามก็ถือว่าเป็นศุกร์สิบสามถือเป็นฮาโลวีนถือเป็นแบบเลขของผีเลขของไม่ดีเลขวิญญาณเขาก็จะไม่มีเลขสิบสามนะ
อืม
แต่คนไทยก็ถือว่าไม่ดีนะ
ครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งก็ไม่ดี
แล้วผมอยากรู้นิดนึงในเมื่อตำรามันเป็นตำราเดียวกัน
อืม
เราตัดจีนออกไปก่อนเราพูดใน in case ตำราไทย
อ่า อ่า
ทำไมอาจารย์แต่ละท่านหรือว่าคนขายเบอร์มงคลแต่ละท่านเนี่ยเขาถึง มีวิธีการคิดไม่เหมือนกันหรือว่าบอกมาไม่เหมือนกัน
บางคนก็เป็นสูตรใครสูตรมัน เขาก็คิดตำราขึ้นมาเองสำนักเขาเองก็เป็นไปได้เช่นนะเช่นอ้างอิงถึงการจุดธูปเหมือนกันเราเข้าใจว่าจุดธูปสามดอกคืออะไร
อืม อ่าอ่า ไหว้พระ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
สื่อไหว้เทพเก้าดอกอันนี้เป็นตำราสากลเขาเรียกตำราสากลแต่บางคนเขาจุดดอกเดียวเขาบอกว่าก็เหมือนสื่อถึงว่าหนึ่งดอกคือเทพองค์หนึ่ง
เวลาไหว้เทพ
ถ้าไหว้องค์เดียวก็จุดดอกเดียวแต่ของบางคนส่วนส่วนใหญ่บอกว่าดอกหนึ่งคือไหว้ผีถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันแล้วแต่คนแล้วแต่เราจะเชื่อใครไง
แล้วแต่สูตร อ่าแล้วแต่เราจะเชื่อใครเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
เออแค่นั้นเลย คุณจะบอกว่าคุณชอบเลขนี้เพราะเป็นวันเกิดคุณคุณไม่เชื่อตำราโบราณเพราะมันเป็นความเชื่อมันไม่มีไม่มีวิทยาศาสตร์มามาประกัน
อืม
แต่มันแค่ตัวเลขเฉยๆก็ไม่ผิด
คิดว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยมันมีผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กับดวงชะตาชีวิตหรือว่าความเอ่อโชคดีอะไรประมาณนี้
สำหรับผมผมคนลองเลยเมื่อก่อนผมคนไม่เชื่อนะผมเป็นคนที่ว่าเบอร์โทรศัพท์ก่อน
อืมอืมอ่า
ผมไม่เชื่อมาหลายปีอู้จนมันดังมาแล้วผมไม่เชื่อเลย ผมก็ลองกับตัวเองเอ้ยมันเปลี่ยนจริงว่ะ แล้วเปลี่ยนไปตามที่เขาความหมายของตัวเลขจริงๆเด็กๆมีคนบอกว่าเขาบอกว่าใช้ใช้ผลรวมหกศูนย์จะดังจริงๆมันมันไม่ใช่
จริงครับ อืม
มันมันตอนนี้เลขหกศูนย์ก็เลขไม่ดีเขามีศูนย์ไง
แล้วมันเปลี่ยนไปได้ด้วยเหรอครับ
เออมีเพราะผลรวมไง
อืมอืม
มีศูนย์มันไม่ดีหมดซื้อเบอร์ที่แม่งผลรวมให้หกศูนย์มันมันจบด้วยสี่เก้าสี่เก้าก็ซื้อมาใช้ก็ไม่ได้คิดอะไรผ่านไปไม่ถึงปี ผมกลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องความเชื่อและกลายเป็นคนที่เหมือนดูดวงได้แล้วมารู้หลังว่าเลขสี่เก้าสี่เก้าเนี่ยมันเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ทั้งนี้นั้นอยู่ที่เราทำด้วยมันไม่ใช่แบบว่า เอาสมมติเฉยๆนะใช้เบอร์ดีเลยนะรีอุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์มีคนมาหลงรักเลขแบบแฟนคลับเยอะ
อืม
ผู้หญิงเดินเข้ามาอุ้ยมาชอบเราอยู่เดินไปจับนมเขาเลยอ่ะโดนตีนถีบหน้าเหมือนกันมันก็ไม่เกี่ยวกับเราทำด้วย
ครับ
มันเป็นแค่ส่วนประกอบ
อ่า
นึกออกไหมเออ
ผมถามนิดนึงเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้าน
เออ
ทะเบียนรถมันเหมือนกันเลยไหม
ตำราเดียวกัน ตำราเดียวกัน
คือสมมติว่าเบอร์โทรศัพท์ห้ามรวมหกศูนย์ทะเบียนรถก็ห้ามรวมหกศูนย์เหมือนกัน
มันไม่ได้แค่หกศูนย์นะ
อ่ะสมมติสมมติ
มันแค่เลขอ่ะก็ใช่เหมือนกันเหมือนกันตำราเดียวกันความหมายเดียวกันแต่
ก็คือเหมือนกันเลย
total ที่เขาแบบกลางๆสุดที่คนนิยมที่สุดและแพงที่สุดในเบอร์แบบเช่นแบบทะเบียนรถอะไรวะ สองสี่สี่สองโคตรแพงลองไปดู
ถ้ารวมกันได้ยี่สิบสี่หรือสี่สิบสอง
หรือไม่ต้องรวมอ่ะเลขโดดอ่ะทะเบียนรถสองสี่สี่สองไปดูเดี๋ยวหาได้ล้านเดียวให้ตบเลย
อืม
อ่ะสองสี่สี่สองสมัยนี้อาจจะหาง่ายขึ้นอย่างที่บอกแต่
อืม
สี่ห้าหกหกสี่ห้าหกห้าสี่เนี่ยไม่มีทางหาได้
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้คนดูฟังนิดนึงคือทะเบียนรถเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขแต่ว่าข้างหน้าตัวเลขมันก็จะมีตัวอักษรหนึ่งตัวสองตัว
เออ อ่ามันมีผลรวมตัวเลขอีก
อ่า คือเวลาเขารวมเนี่ยเขาก็จะเอาตัวเลขมารวมกันแล้วตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าของมัน
อืม อืมก็บวกอีก
บางตัวมีค่าเท่ากันหนึ่งสองสามสี่คือเขามารวมมาทั้งก้อน
เออใช่ใช่ อ่าถูกต้องเพราะงั้น
แล้วก็ได้เป็นเลขเลขหนึ่งมา
แต่ถามว่าพลังคู่ไหนเยอะสุด
อ่า
ความเชื่อคือสองตัวท้ายเออพลังมันแรงสุดอะ
ต้องเป็นเลขอะไร สองสี่สี่สอง
ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เอาแพงนะตอนนี้เขาว่าดีสุดคือความหมายตัวเลขมันมันเด็กกว่าด้าน
คือมันก็ถ้าคุณจะเอาเรื่องสุขภาพคุณก็ต้องคู่นี้คุณจะเอาเรื่องความรักคู่นี้คุณจะเอาเรื่องการงานคู่นี้เอางี้ดีกว่าอ่ะถ้าผมเอาเรื่องเฮงโชคพนันผมต้องเอาคู่ไหน
ด้วยด้วยอ่ะถูกต้องอ่า เออ เลขมังกรเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เก้าแปดเจ็ดเลขมังกร
อันนี้คือ
นี่เขาเรียกเลขมังกรแพง
ปังเลยเรื่องพนัน
มีก็ปังก็คือมันก็จะเป็นเลขแพงยกเว้นข้างหน้ามีเลขเสียนะมันจะมีหลายๆค่ายอันนี้ผมบอกตรงๆเลยไปอ้างอิงว่าเลขมงคลเลขมังกรเจ็ดเจ็ดแปดเก้าพันเดียวเองจานทำไมมันพันเดียวเองอะก็แม่งเป็นเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดมันเสีย
อืมมันก็ไม่ได้
มันไม่ได้ดีทั้งเบอร์เออมันก็ไม่ได้มันก็ถูกกันเด็
อืม
คนคนเล่นเขาก็ไม่เล่นกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะมันจะมีเจ็ดแปดเก้าจริงแต่มันมีเลขเสียผสมด้วยมันก็คือเจ๊งในบึงเบอร์มีคู่เสียคู่นึงคือทิ้งเลย
อันนี้คู่เสียมีอะไรบ้างอ่ะผมอยากรู้
โอ้เยอะก็ศูนย์ทั้งหมดศูนย์ทั้งหมดหนึ่งหนึ่งไล่เลยนะไล่เลยนะ
เยอะอีกแล้ว ศูนย์คู่อะไรเสียหมด เออ
หนึ่งหนึ่ง
อืม
เสียหนึ่งสองหนึ่งสามเสียหมด
อืม
ไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเสีย
คือห้ามติดกัน
อืม
แล้วหนึ่งรวมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งด้วยไหม
ก็ได้ก็รวมหมดนะเนี่ยคือผลรวมด้วย
คือแม่งห้ามติดกันอะ
สองหนึ่งสองเจ็ดสามหนึ่งสามสามโอ้เยอะสามสี่เยอะเยอะเยอะ
เยอะมากจนแบบ ยกตัวอย่างไม่หมด
เออแล้วก็อ่ามันจะมียกตัวอย่างเลขหนึ่งคือสองสามสามสอง
อืม
ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตตำราสมัยก่อน มันจะเป็นเลขเสีย
ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เลขนี้คือเลขเสน่ห์
เลขเสน่ห์
เสน่ห์แบบมนต์ดำมันจะมีเสน่ห์ขาวเสน่ห์ดำอ่ะไม่เขาเรียกเสน่ห์มนต์ดำแต่ความหมายของเขาคือถ้าคนที่มีคนมีครอบครัวใช้อ่ะ
คุณใสเหรอ
มันจะพังเพราะอะไร
อ่ามีชู้
มันจะเออคนมันจะเข้ามาหาเยอะยิ่งคนเจ้าชู้แล้วใช้นี่เหี้ยเลยแต่สมัยนี้กลายเป็นเลขดีเพราะอะไร
อืมอืมอืม อืม เพราะอะไรฮะ
เลขนิยมดาราใช้เยอะ อะไรเยอะเพราะแฟนคลับมันเยอะ
อ๋ออยากมีเสน่ห์
เออจริงๆตัวเลขอ่ะมันมีผลกับความรู้สึกคนเช่นคุณ อยู่ที่คนด้วยคุณคนใจร้อนอยู่แล้วคนเจ้าชู้อยู่แล้ว
อืม
ใช้เลขนี้เอาเหี้ยกว่าเดิมยิ่งมีครอบครัวแล้วใช้เลขนี้พังดิ
อืม อืม
แต่ถ้าคุณใจเย็นคุณเป็นคนไม่เจ้าชู้แล้วก็ไม่เป็นไรไง
อ่า
แต่สมัยก่อนก็ถือเพราะงั้นคุณไปดู เบอร์โทรศัพท์ใครมีเลขสองสามสามสองนะสมัยนี้ขายแพงด้วย
อืม
มีเลขเนี้ย
ครับ
แต่ถ้าคุณไป search อินเทอร์เน็ตบาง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 เว็บอะจะเป็นเลขเสียอยู่จะทัวร์ขึ้นมาว่าติดลบ
อืม
แต่มันก็มีเลขที่ไม่ดีเลยก็มีไงอย่างที่ผมบอกศูนย์แปดแปดศูนย์อันนี้เหี้ยมาก
นี่คือไม่ดีเลย
หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์คือเลขมะเร็งเนื้องอกหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นเลขหย่าร้างผู้ชายตายก่อนผู้หญิงครอบครัวแตกแยก
แต่ถ้าพนันนี้ต้องเจ็ดแปดเก้า
อ่ะเลขอื่นก็มีแต่คือเด่นๆน่ะคือการเงินใหญ่การเงินมังกรแบบเสี่ยงโชคโชคลาภจะชัดคือเจ็ดแปดเก้าแต่มันแพง
แล้วถ้าคุณ ถ้ามึงมีเลขนี้มึงห้ามไปบ่อนแน่นอนเลขไหน
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เออพังแน่
ไม่ได้
ก็เลขหนี้สินการเงินพังรั่ว
อ่า
ก็เจ๊งเลย
อืมอืมอืมเอางี้ดีกว่าเรามายกตัวอย่างเราเรื่องดีกว่าสมมุติว่า
เออ
ถ้าจะนั่งเครื่องบิน
อืม
ไป คาสิโนที่มาเก๊า
อืม
ตัวเลขเกี่ยวหมดไหม flight บินวันที่
โอ้มัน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 ถามว่าคนเชื่อมันก็เชื่อแต่ถามมันควบคุมยังไงอะบางอย่างมันคุมไม่ได้
เวลา อืม แต่ว่าพวกเข่งๆจริงๆเนี่ย
มันก็ได้อ่าอ่าพุทธมันมี
เขาไอ้นี่ไหม
บางคนดูบอลน่ะห้ามใครเดินผ่านหลังนะเล่นไพ่ห้ามใครสะกิดห้ามใครทักเช่นเดียวกันตัวเลขเขาอาจจะเข่งหมดก็ได้
ที่ผมสังเกตเนี่ยตัวเลขเอ่อไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่าง
อ่า
ส่วนใหญ่มันสามารถเลือกได้เปลี่ยนได้ซื้อได้แต่มันจะมีสองอย่าง
อืม อืม
ที่เลือกกับเปลี่ยนไม่ได้นะ
อืม
วันเกิดกับเลขบัตรประชาชน
อืม ไม่ต้องแก้
เสริมดวงไหม
ไม่ต้องเสริมเสริมดวงมันเป็นเสริมชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันทำไม่ได้อะ
ก็ปล่อยไป ไม่มีการต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ปังๆมา
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยววันเดือนปีเกิดเรามีชะตาตกฟากอยู่แล้วมันคุมด้วยราศี
อืม
ชะตาตกฟากมีดวงของมันอยู่แล้วอะไร
อย่างชื่อนี่ก็เป็นตัวเลขไหม
ตัวเลขอันนี้ชื่อสำคัญสุดเลย
อะไรสำคัญที่สุด
ผมเนี่ยผมมองถึงชื่อ
ชื่อ
ชื่อชัดสุด
ชื่อต้องบวกกันแล้วได้เท่าไหร่นะ
เหมือนกันตำราเดียวกันเลย
สองสี่สี่สอง
เอออย่างชื่อผมก็สองสี่สี่สองเนี่ย
ชื่อเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
แต่นามสกุลผมเฮียนะหนึ่งแปดนี่ที่ผมบอก
แล้วคุณ
แต่ผมเปลี่ยนไม่ได้ไงนามสกุลอ่ะ
คุณก็เติมเติมเติมได้ไหมเติมกะลันเข้าไปอย่างเงี้ย
ผมก็เอาชื่อที่มันดี ก็ได้แหละแต่ผมไม่เอา
อืม
ผมเอาชื่อที่มันดีไปบวกนามสกุลแล้วผลรวมก็ดีด้วยไง
อ่า
เข้าใจไหมแก้ทางนั้น
อ๋อเวลาคิดนี่เขาคิดผลรวมชื่อ
อ่า
ผลรวมนามสกุล
เออแยกด้วยแล้วก็รวมด้วยเออใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีผลรวมทั้งคู่อีก ถ้าใครไอ้ซ้ายดีขวาดีรวมดี
เออผมก็เล่นงี้เลยชื่อผมเอายี่สิบสี่บวกนามสกุลสิบแปดเป็นสี่สองอีก
อ๋อ
เข้าใจปะ
ในความไม่ดียังมีความเฮงอีก
เออผมเอาไปกบเลยกบนามสกุลเลย
อ่า
แต่ตระกูลผมคุณก็เปลี่ยนนะ
อืม
ไปเติมเป็นอย่างเติม
อย่างเติมการันนี่เปลี่ยนไหมเลขเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนกันรันไม่มีผล
มีผลเฉพาะพยัญชนะครับ
กันรันไม่เปลี่ยน พยัญชนะ
อันนี้วันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
เออทำอะไรกัน
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะมันคือศาสตร์เดียวกันหมด
สายเดียวกัน
อย่างอาจารย์เคยเจอไหมที่ลูกค้ามาเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยแม่งชีวิตแม่งชิบหายกว่าเดิม
ก็อยู่ที่มันทำด้วยคือคือผมบอกว่ามันคือความเชื่ออ้าวผมบอกบอกบอกทุกคนเสมอว่าสมมุตินะผมบอกว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ยอันเนี้ยเป็นเลขโชคลาภถูกหวยแน่ๆแต่ไม่เคยถูกมาก่อนถ้ามึงไม่ซื้อเองอ่ะอ้าวแล้วเงินจะลอยจากไหนมาล่ะ
ครับ
อ้าวมันต้องอยู่ที่เขาทำด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไอ้ที่สมมติบอกว่าเลขโชคลาภแต่มึงไปปล้นแบงก์อ่ะ
อ่า อืม
มึงก็ติดคุกมันมันมันก็พูดไม่ได้ว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอยู่ที่เราทำด้วยไงอ่า
อ่ะเรื่องหวยอ่ะที่จารย์บอกจารย์ถูกหวยบ่อยจารย์เอาเลขมาจากไหน
ก็มีฝันบ้างเอาเลขมันเด็ดมาจากอ่างน้ำมนต์แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราไม่มีเลขเลยล่ะผมก็ใช้เลขมงคลนั่นแหละ
ใช้เลขมงคล
เออช่วงนี้เลขอะไรเด่นดับมันจะมีช่วงเวลาโหราศาสตร์อยู่ช่วงนี้เลขนี้เด่นเลขนี้ดับ
อ๋อ ดูจากพระจงพระจันทร์นี้เหรอ
เออดูจากอะไรแบบตามตำราไปเรื่อย
บางคนดูเป็น
ใช่ทุกคนดูเป็น
เลขนี้อะไรมาอย่างเงี้ย
เลขนี้อะไรมาวันนี้วันจันทร์เลขอะไรดับ
แต่ตำราจารย์ก็แพ้อยู่อย่างหนึ่ง
แพ้ล็อกก็ดิเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง
มีไหมอ่ะอันนี้มีไหม
ไอ้เหี้ยมันต้องมีอยู่แล้ว
พูดตอนตรงๆเลยหวย
มันมีอยู่แล้ว
มันจับลูกบอลนะ
โอ้ยมันมีอยู่แล้วมันต้องมีอ่ะมันต้องมีวิธีอ่ะแหมโกง
มันมันไลฟ์สดนะหมุนหมุนนะ
มันโกงได้หมดอ่ะแต่ถามว่าเลขเด็ดอ่ะมันออกมันก็ไม่ใช่ออกเลขมงคลทั้งหมดหรอกไม่เกี่ยว
อ่าไม่เกี่ยว
มันออกตามเลขเลยแต่ว่าเลขมงคลไม่เกี่ยวกับการพนันยังไงคุณเคยเล่นไหม
เคยเคยผมเคยเล่น
มันต้องมี ไอ ดี user
อ๋อ
อ่าใช่ไหม
อันนี้จริงเหรอ
อ่ะผมลองการ์ตูนมาแล้วไง
แล้วเป็นไงฮะเป็นไง
มันก็ดีขึ้น
แล้วคุณขอเขาเปลี่ยนได้เหรอหรือคุณสมัครใหม่
มันก็แล้วแต่ไงมันก็แล้วแต่คุณจะรู้จักยังไงขอได้ไม่ได้หรืออะไรยังไงไงเดี๋ยวคุณสมัครใหม่ไปเรื่อยจนคุณพอใจอ่ะ
อืม หรือว่าทักไปบอกเลยว่าขอเลขนี้
สมัยก่อน ก็ไม่รู้อ่ะมันก็แล้วแต่วิธีของใครแต่มันมีผลอ่ะ
เจ็ดแปดเก้า
อ่าอุ้ย
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
อะไรอย่างนั้นแปะบางคนและอีกตำราหนึ่งตำราไทยเชื่อว่าเลขแปดแปดเลขเสียเลขราหู
อืม
เลขไม่ดีเลขแปดแปดอ่ะแต่พอจีนมัน infinity
อ่า
เห็นไหม แต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยยังไม่ดังเท่าเลขแปดแปด
อืม
ที่คนไทยก็ใช้เยอะแปดแปดแปด
อืมอืมอืม
infinity
ทีนี้เราเราต้องยึดอะไรว่าตอนนี้เราอยู่ในประเทศไหนเหรอ
เลือก sense ของมึงอารมณ์แบบว่า
อืม
นึกออกไหม
หรือว่าถ้าเล่นสล็อตก็คือสล็อตจีนหรือไทยไง
เลือก sense พวกมึงอะพวกมึงจะชอบแบบถ้ามึงใช้แปดแปดแปดแล้วเฮงมึงใช้แปดแปดแปดมึงใช้เจ็ดแปดเก้าเฮงมึงใช้แปดแปดเก้าแค่นั้นเองเลย
เออ อืม ก็แล้วแต่ตำรา
แล้วแต่ใครใช้สองสี่สี่สองเฮงก็เอาใครใช้หกห้าหกเฮงเพราะตอนนี้เลขหกห้าหกอ่ะปิดท้ายแพง
อืม
คนนิยมไง
ผมเห็นนะทะเบียนรถห้าหกหกห้า
เออแพง
อืม
คือ
มันเพิ่งมาฮิตเหรอ
มันก็คิดมาสักพักแล้วอ่ะแต่เขาเชื่อว่าตอนนี้ปิดเพราะมัน เลขห้าถือเลขสติไง
เรียกอะไรนะ
สติ
สติ
มึงมีสติด้วยไงคือแบบว่าหกห้าห้าหกปิดท้ายแพงขึ้น
อืม ครับ
แพงกว่าเลขอื่น
อืม
ถ้ามีหกห้าหกปิดท้ายมันก็เหมือนพระช่วงนี้เล่นอันนี้กันมันก็แพงขึ้นแค่นั้นแหละ เก้าห้าห้าเก้าเลขสุขภาพพ่อแม่ผู้ใหญ่คนใช้คนในเบอร์คนมีห้าเก้าเก้าห้า
อืม
สุขภาพดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมสรุปก่อนแล้วกัน ก็อย่างเรื่องของตัวเลขนะฮะที่วันนี้พูดคุยไปเนี่ยก็ทำให้ได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยศาสตร์ของตัวเลขเนี่ยก็มาจากสมัยก่อนเลยเป็นตำราของโหรนะฮะแล้วก็จะมีศาสตร์ของไทยของจีนของฝรั่งเนี่ยแตกต่างกันออกไป
อืม
แต่ว่าตำราที่แมสที่สุดก็คือตำราที่อาจารย์นุกเอามาเล่าให้ฟัง
แม้แต่ไทยนะ
แม้ในไทยแม้ในไทย
เออ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะฮะก็จะใช้ศาสตร์เดียวกัน
อืม
ผลรวมมงคลก็จะเป็นผลรวมเดียวกัน
อืม
แล้วก็จะมีพวกตัวเลขอะไรก็จะคล้ายๆกันหมด
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นุกมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าอยากจะให้ผมพาใครมาพูดคุยเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับแวดวงการพนันก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Ai Forecast แล้ว สวัสดีครับ